มันจะมีเป็นพลาสติกเป็นอลูมิเนียมเป็นเหล็ก ถ้าเป็นเหล็กก็จะหนักหน่อย
ชุดเท่าไหร่ครับผม บนสุดนั่นนะ
พันท้วนพี่ตัวล่างสุดแปดร้อยห้าสิบ
พันท้วนนะ อ๋อ ล่างสุดแปดร้อยห้าสิบนะ และตัวกลางเนี่ยครับ ใหญ่หน่อย
เท่ากันค่ะ
เท่ากันนะ ใบเป็นอลูมิเนียมเหรอครับ
มันจะมีทั้งอลูมิเนียมทั้งเป็นพลาสติกแล้วก็เป็นไฟเบอร์
อืม โอเค สวยดีนะครับ
นะคะรับ งงกับสายแป๊บ
แล้วอย่างตัวใหญ่นี่เท่าไหร่ครับเนี่ยเนี่ยที่พัดอยู่
นะคะ
นี่นี่นี่ตัวเล็ก
มีพันหกกับพันแปดค่ะ ตัวนี้พันแปดตัวนี้พันหก
อ๋อ โอเคเลย ขอบคุณนะครับ